บุญจันทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บุญจันทร์ออกรถที่เต็นท์รถเคเอ็นซีรถบ้านสวย เป็นบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่บุญจันทร์
เอ่อ บริการดีมากครับ
ค่ะ ที่นี่โปรโมชั่นอ่า ลูกค้าออกรถศูนย์บาทจริงไหมคะ
จริงครับศูนย์บาท
ค่ะ ที่นี่อ่าจัดไฟแนนซ์ให้อนุมัติไวไหมคะ
ไวครับ
ค่ะ แล้วรถที่นี่เป็นไงบ้างคะรถสวยแล้วก็ราคาดีราคาถูกไหมคะ
ก็รถก็สวยครับ สภาพก็ใช้ได้เลยครับ
ค่ะอ่าพี่บุญจันทร์อาชีพรปภซื้อคนเดียวไม่ค้ำจัดฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทจริงๆไหมคะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้ามีปัญหาแล้วก็คำถามนี้
จริงครับ เอ่อ ไม่มีคนค้ำแล้วก็ออกรถใช้เงินศูนย์บาทครับ
ค่ะ ที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ค่ะ
บริ บริครับบริการดีมากครับ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่มีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องอะไรที่นี่ช่วย หรือว่าบริการให้หรือเปล่าคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับเอ่อเรื่องเอกสารนะครับ ที่เต็นท์นี้บริการดีมากครับเอ่อเอกสารดันผ่านทุกเคสแน่นอนครับ
ค่ะ ตามเอกสารตามไฟแนนซ์นี่ที่นี่ไม่ต้องให้พี่บุญจันทร์ตามเลยเนาะ
ครับ
ที่นี่ก็คือบริการช่วยตามเรื่องให้พี่บุญจันทร์จนจบเรื่องนะคะนะคะก็ขอขอบคุณพี่บุญจันทร์มากๆนะคะที่ให้บริการอ่าให้ที่เต็นท์ได้บริการพี่บุญจันทร์แล้วก็ไว้วางใจนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับครับ
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอให้เดินทาง
ขอบ
ครับ
เฮงๆปลอดภัยรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่บุญจานทร์ขอบคุณมากนะครับคันนี้เป็นฟอร์ด Ranger นะครับ ปี 2007 นะครับคันนี้ขายเพียงแค่ 140,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ลูกค้าใช้โปรออกรถศูนย์บาทนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจซื้อรถในเต็นท์ของเรานะครับ เต็นท์เคเอ็นซีรถบ้านสวยขอขอบคุณที่ได้ให้บริการลูกค้านะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
การหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ